สวัสดีครับผมช่างเต่าบางปะกงนะครับ ตามเบอร์โทรนี้เลย นะครับ เดี๋ยวจะให้มาดูตัวนี้เป็น Revo 2.8 2.4 เหลือต้นเดียวนะครับแต่ต้นใหม่กริบมาก สภาพใหม่มาก นะครับ เป็นต้น test นะครับ แล้วก็ 2.8 มีชุดหนึ่ง ครับสวยๆนะครับ แล้วก็ 1.9 นะครับสวยๆชุดหนึ่ง ตัวนี้เป็นนาวาร่า NP 300 ไม่มีปลายนะครับ IR เหลือ 2 ต้น แล้วก็ตัวนี้เป็น มาด้า2นะครับ มี 4 ต้น ตัวนี้ก็เป็นไททันนิวไททันตัวใหม่ไอ ครับมี 2 ชุด ครับใหม่ๆเลย ใหม่ๆเลยแล้วตัวนี้เป็นวีโก้3,000 อันนี้ก็ใหม่เหมือนกัน 11 รหัส 11 ดีพอดีก็หัวใช้ได้ก็สภาพสวย นะครับ มี 3 หัว 3 ต้น แล้วก็ 4HK 4HK เป็นตัวนี้เป็นรางไฟฟ้าเป็นตัวใหม่ นะครับใหม่ๆ นะครับใครต้องการก็ โบกมือดักฝักมือเรียกมาได้เลยครับ ตัวนี้เป็น 4HK แต่ ปลายมันจะใส่มาเป็นของเก่าอะไร1096 นะครับใส่1096 มา ก็ยังสภาพยังโอเคอยู่นะใช้ได้ test แล้วก็ ผ่านระดับนึง นะครับมีใครแล้วก็ไอ้พวกนี้เป็นรางไฟฟ้าทั้งหมดเลย ต้นที่หัวไฟมันหักพวกวีโก้ เอาอะไรข้างในมาครับเอาพวกออริฟิก ถอดเอาออริฟิกต้นมันก็ใช้ได้ดีๆนะครับใครต้องการ ได้หมดนะครับโอเคกดขายช่างเต่าบางปะกงตามเบอร์โทรนี้ครับ